ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
ต่อไปก็จะเป็น แม่พิมพ์พระทรงประธานนะครับอันนี้ แม่พิมพ์เป็นอย่างนี้ครับสมเด็จพิมพ์ทรงประธานนะฮะ
ทรงพระประธาน
ทรงพระ ประธาน ท่านบันทึกข้อความไว้ข้างหลังอย่างนี้ครับ
ยัง
ประกบพระให้ดู นะครับ ผมเอา ดินน้ำมันมาประกบชัดเจนมากครับ ท่านเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ ดูข้างหลังอีกครั้ง แล้วก็จะผ่านนะครับ